ต้อนรับปีใหม่นะคะ ด้วยหม้อหมูกระทะค่ะ ที่เป็นของฝากของขวัญจากเพื่อนที่อยู่ในอังกฤษนะคะ เขาส่งมาให้กิกกี้ค่ะ อยู่ตรงนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันแล้วมาดูเมนูที่กิกกี้จะฉลองในวันส่งท้ายปีเก่าปีนี้นะคะ ซึ่งปีเก่าปีนี้มีการเซอร์ไพรส์อีกแล้วค่ะสำหรับครอบครัวกิกกี้นะคะ คือ ตรวจเจอโควิดค่ะ ในวันที่ 31 ธันวานะคะ ก็คือตรวจเจอเชื้อโควิด และเราก็คงต้องฉลองกันในครอบครัว แล้วก็กักตัวกันไปด้วย รักษาโควิดไปด้วย ส่งท้ายปีเก่าที่แบบ น่ากลัวที่สุดนะคะ
ไปแกะกล่องดูกันค่ะ ของมาถึงพอดีเลยนะคะ มาถึงวันที่ 30 พอดีเลย วันที่ 31 ก็มาแกะดูกันเลยค่ะ อันนี้คือตั้งแต่วันที่ 31 ธันวา 2564 นะคะ พอดี เราเตรียมจะไปฉลองปีใหม่ที่บ้านญาติ แต่เราต้องมาโดนกักตัว เพราะเราติดเชื้อโควิดนั่นเองค่ะ เราเลยมากินหมูกระทะย้อมใจกันเลยค่ะ อาหารก็ไม่ได้ซื้อไว้ ที่จะทำอะไรนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินทางไปบ้านญาติ ญาติเขาก็เตรียมวัตถุดิบอะไรรอเราแล้ว แต่นี่คือหาได้เท่านี้จริงๆค่ะในบ้าน ก็มีหมู มีเบคอน มี แซลมอน แล้วก็มีผักนิดหน่อย แล้วก็มีข้าวโพดอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอดีของติดตู้มีเท่านี้ค่ะ ก็ขอโอกาสนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจากใจนะคะ 38,532 Subscriber นะคะ ที่กดติดตามให้กำลังใจกันมาตลอด ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะคะ เฮงๆรวยๆตลอดปีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน